มาดูการช่วยเหลือนะคะ เด็กปัญญาอ่อนกันบ้างค่ะ คณะกรรมการบริหารมูลนิธิช่วยเหลือคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยนะคะ ได้ลงพื้นที่เยี่ยมคนพิการในพื้นที่ของอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีค่ะ คณะกรรมการบริหารมูลนิธิช่วยเหลือคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทย ในพระบรมชูปถัมภ์ลงพื้นที่หมู่ที่ 1 ตำบลเมาะมาวี อำเภอยะรังจังหวัดปัตตานี เพื่อเยี่ยมให้กำลังใจนายอับดุลรอฮิง มักกูวิง และนางสาวมาเรียมดอเลาะ ซึ่งเป็นคนพิการและยากไร้ พร้อมมอบสิ่งของอุปโภคบริโภค รวมทั้งสอบถามความเป็นอยู่และการดูแลสุขภาพ โดยก่อนหน้านี้ศูนย์ปฏิบัติการอำเภอยะรัง และกองร้อยทหารพรานที่ 2004 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 20 ได้จัดทำฐานข้อมูลคนพิการในพื้นที่ เพื่อระดมความช่วยเหลือจากศูนย์ที่เกี่ยวข้อง ซึ่งทั้งหมดนะคะได้รับความช่วยเหลือตามสิทธิ์ขั้นพื้นฐานครบทุกรายแล้ว
ส่วนที่บริเวณหมู่ที่ 5 บ้านม่วงหมัง ตำบลเมาะมาวี อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี กองร้อยทหารพรานที่ 2004 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 20 นำพันธุ์ปลานิลจิตรลดาพระราชทาน ไปมอบแก่ประชาชนในโครงการ สานใจไทยสู่สันติ เพื่อนำไปเลี้ยงและขยายพันธุ์สร้างอาชีพและรายได้ต่อไป โดยกองร้อยทหารพรานที่ 2004 ได้รับพันธุ์ปลาดังกล่าว มาจากศูนย์การศึกษา และวิทยาการด้านความมั่นคง กอรมนภาค 4 ส่วนหน้า เพื่อนำไปส่งเสริมอาชีพให้กับประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบ
ส่วนที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กประจำตำบลกอลำ กองร้อยทหารพรานที่ 2011 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 20 นำชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนพบปะพัฒนาสัมพันธ์ กับบุคลากรทางการศึกษาและเด็กนักเรียน พร้อมร่วมกิจกรรม ปั้นดินน้ำมัน เสริมพัฒนาการและสร้างจินตนาการในวัยเรียนให้กับเด็กๆ นอกจากนี้ยังได้จัดเจ้าหน้าที่ใส่ชุดตุ๊กตาไดโนเสาร์นะคะ ร่วมกิจกรรมและสร้างความสนุกสนานให้กับเด็กๆอีกด้วย โอกาสนี้ได้มอบเครื่องเขียน สีเทียน ดินน้ำมัน และเปลี่ยนธงชาติผืนใหม่ ทดแทนของเดิมที่เก่าและชำรุดค่ะ